สวัสดีครับ CoachJackyFX.com ครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับในการเรียนรู้เรื่องของการใช้ Indicator Signal part ก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้เรื่องของการใช้เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ในการดูเทรนไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันต่อเนื่องเกี่ยวกับการใช้ Indicator ในการดู Sideway นะครับ Sideway หมายถึงนะครับในช่องของ เอ็ม เอ หนึ่ง และ เอ็ม เอ สอง เนี่ย มันจะมีสีเหลืองหรือสีทองเนี่ยปะปนอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า เป็นติดลบแล้วเป็น side ไอมีสีแดงอยู่ด้วย เราจะเรียกว่า sideway down นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น sideway up นะครับ ซึ่งในแต่ละคู่สกุลเงินนะครับ ก็จะมีการวิ่งที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับ currency หรือ ซี เอส เอ็ม ที่ปรากฏอยู่ แล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดด้วยนะทีนี้ไอตัวเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ย เวลาที่เรา นำมาใช้นะครับ เราใช้เพื่อดูดูเทรนด์จากการสังเกตที่สีใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาสังเกตดูนะครับว่าตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในช่องของ เอ็ม เอ หนึ่ง กับ เอ็ม เอ สอง นะครับ ถ้าเป็นติดลบนะครับ ก็คือราคาเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แต่ถ้าเป็นบวกนะครับ ก็จะอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ใน time frame สามสิบ นาทีกับ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ในกรณีของ ออส แคด ออส แคด ตอนนี้นะครับ เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ของ ออส แคด นะครับ ใน time frame สามสิบ นาที เราจะเห็นได้ว่าเขาอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ตัวเลขติดลบนะครับ ส่วนใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง เขาก็อยู่ใต้เส้นใต้เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เช่นเดียวกัน เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่เราดูจากค่าเฉลี่ยจากเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย จะเห็นว่านะครับ ถ้าในกรณีที่ตัวเลขเนี่ยติดลบไม่เกิน ยี่สิบห้า หรือลบ ยี่สิบห้า หรือบวกบวกนะครับ บวก ยี่สิบห้า หมายถึง ราคาถ้าอยู่ ใต้เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ลงมานะครับ ลบ ยี่สิบห้า เขาจะเป็นสีเหลือง ส่วนถ้าบวกขึ้นไปคืออยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ยี่สิบห้า ปิป หรือ สองร้อยห้าสิบ จุด โซนนี้นะครับ เราจะเรียกว่าเป็นโซน sideway โซนนี้เขาเรียกเรียกว่าเป็นโซน sideway ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าเวลาที่ราคาเนี่ย เขาหลุดจากเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ลงมาปุ๊บ ราคาจะ วิ่งเข้าหาเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย และ ถ้าอยู่บริเวณใกล้เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ โซนพวกนี้เราจะเรียกว่าโซน sideway บน สองร้อยห้าสิบ จุด ล่าง สองร้อยห้าสิบ จุด ก็คือระยะประมาณ ห้าร้อย จุดบนล่าง เราจะเรียกว่าเป็นเป็น sideway จากตัวอย่างกราฟที่เราเห็นนะครับว่าในกรณีที่เป็น sideway เรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาที่กราฟ เขาจะ เขาจะวิ่งต่อเป็นเทรนนะครับเขาก็ต้องมาพักตัวก่อน ในกรณีที่พักตัวเราจะเรียกตลาดแบบนี้ว่าตลาด sideway เดี๋ยวเรามาดูเทรนกันนะ เรามาดูเทรนกันนะครับ ในกรณีที่กราฟวิ่ง วิ่งหมายถึงเป็นเทรนทางเลือกของการวิ่งเป็นเทรนนะครับก็คือ up trend และ down trend ขึ้นอยู่กับว่ามี volume ของ currency มี volume ในการซื้อขายส่งผลให้ currency ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแข็งค่าและอ่อนค่า ในกรณีที่กราฟขึ้น เพราะสกุลเงินหลักหรือ base currency เนี่ยเขาแข็งค่าเขาแข็งค่า ก็จะนำพาให้กราฟเนี่ยไปในทิศทางขาขึ้น ก็มี volume ในการซื้อขาย แต่ในกรณีที่สกุลเงินรองหรือ quote currency แข็งค่ามากกว่าสกุลเงินหลัก ก็จะทำให้กราฟเนี่ยวิ่งไปในทิศทางขาลงที่เราเรียกว่า downtrend และพอถึงจุดจุดหนึ่งเมื่อตลาดมีการอิ่มตัวในการซื้อขาย ตลาดจะพักตัวเป็น sideway และเมื่อตลาดพักตัวเป็น sideway แล้วนะครับ พอตลาดมี volume ในการซื้อขาย เขาก็จะเลือกทางในการวิ่งเป็นเทรนก็คือเลือกไม่เลือก up trend ก็ down trend เพราะฉะนั้นครับเวลาที่เราสังเกตจากจากหน้าของ dashboard ในกรณีที่เป็น sideway เห็นไหมครับ sideway up sideway up ก็คือพักตัวจาก sideway พร้อมที่จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางขาขึ้น เราสามารถ follow trend ขาขึ้นได้ แต่ต้อง confirm ตัวเลขก่อน ให้มันเป็นสีเขียว สอง ช่องก่อน เหมือนกรณีของ อี เจ เห็นไหมครับ เนี่ย confirm ให้มันชัดเจนก่อน เหมือนกับ อี ยู เห็นไหมครับ ก็จะเป็น confirm สดๆ ร้อนๆเลยนะครับ ลบยี่สิบหก ก็คือต่ำกว่าราคาค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยลงไป สองร้อยหกสิบ จุด เป็นเทรนขาลง ตรงนี้เราก็สามารถที่จะ follow trend เป็นเทรนขาลงได้นะครับ เพราะฉะนั้นในในในการที่เราใช้เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยมาเป็นค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ในกรณีที่เทรดคู่สกุลเงิน เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเวลาที่คู่สกุลเงินเนี่ยเขาวิ่งเนี่ยเป็นเทรนเห็นไหมครับ เขาจะวิ่งเป็นเทรนเนี่ยยาวนานนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด บางทีเนี่ยเป็นเป็นเดือนเดือนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาวิ่งเป็นเทรนไปปุ๊บแล้วเนี่ยเราควรที่จะนะครับเทรดแบบ follow trend นะครับในกรณีที่ราคาอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยใน time frame สามสิบ นาทีและ หนึ่ง ชั่วโมง ส่งผลให้เทรนเป็นเทรนขาลง เราสามารถเลือกจังหวะเข้าออเดอร์ sell เพื่อ follow trend ขาลงได้ อันนี้ก็คือลักษณะของการ follow trend และเมื่อค่าเฉลี่ยโน้มไปตามเทรนโน้มไปตามเทรนราคาก็จะวิ่งเข้าไปหาเส้นค่าเฉลี่ย โดยนะครับ โดยจะมีเส้นค่าเฉลี่ยที่นำมาคำนวณด้วยเนี่ย เราสามารถใช้เส้น อี เอ็ม เอ มาควบคู่กันได้ด้วยนะครับ ถ้าเราใช้เส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย เป็นสีเหลือง อันนี้เป็นสีเหลืองนะ แล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เป็นสีชมพู เป็นสีชมพูนะครับ ลักษณะของการวิ่งเป็นเทรนหมายถึงชมพูเหลืองขาววิ่งขนานกัน ชมพูเหลืองขาววิ่งขนานกัน แล้วราคาเวลาเขาวิ่งขนานกันไปปุ๊บเนี่ย ราคาเขาอ่ะจะไปพักตัว ถ้าเขาโน้มตัวเข้าไปหาเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ราคาจะถูกเบรกมาพักตัวที่แค่เส้นค่าเฉลี่ย เอ่อ ห้าสิบ แล้วก็วิ่งเป็นเทรนต่อ ยกตัวขึ้นไปนะครับ ทะลุ ห้าสิบ ก็ไปเจอเส้นค่าเฉลี่ย ร้อย นะครับ แล้วก็ย่อตัวลงไปเหมือนเดิมครับ ตราบใดที่นะครับ เส้นค่าเฉลี่ยของ สาม เส้นนี้วิ่งขนานกันนะครับ เราจะเรียกว่าเป็นเทรนนะครับ อันนี้คือลักษณะของ downtrend ก่อนที่จะเป็น downtrend เห็นไหมครับ เขาเคยเป็น uptrend มาก่อน เขาเคยเป็น uptrend มาก่อน ซึ่งการยืนยันการเปลี่ยนเทรนจากเทรนขาลงนะ จากเทรนขาลง กลายเป็นเทรนขาขึ้น เขาจะมีสัญญาณเตือนครับ สัญญาณเตือนสามครั้ง เมื่อเป็นเทรนขาลงนะ เส้นค่าเฉลี่ยเขาจะวิ่งกันใช่ไหมครับ ก็คือชมพูเหลืองขาววิ่งขนานกันโดยเส้นขาวเนี่ยอยู่ข้างบนสุด สัญญาณเตือนก็คือเมื่อชมพูตัดเหลือง เมื่อชมพูตัดขาว และเมื่อเหลืองตัดขาวครบสามครั้ง จุดนี้เราจะเรียกว่าจุด Golden Cross นะครับ จุด Golden Cross ก็คือจุดเปลี่ยนเทรนจากเทรนขาลงเป็นเทรนขาขึ้น และเส้นชมพูเหลืองขาวก็วิ่งขนานกันครับ โดยมีเส้นขาวอยู่ข้างล่างสุด เพราะเป็นเทรนขาขึ้น ในขณะที่ราคาวิ่งขึ้น กราฟเนี่ยหรือราคาเนี่ยเขาจะโน้มตัวเข้ามาหาเส้นขาวเสมอ เวลาที่เขาจะโน้มตัวเข้ามาหาเส้นขาว เขาจะมีการพักตัวตามเส้นชมพูเห็นไหมครับ พักตัวตามเส้นเหลืองเห็นไหมครับ แล้วก็มาพักตัวตามเส้นขาว เมื่อราคาเข้ามาสู่โซนสีขาวเมื่อไหร่ เราเราจะเรียกจุดนี้ว่าเป็น sideway เพื่อเพื่ออะไรครับ เพื่อที่ให้เขาเลือกทางว่าเขาจะมีโอกาสขึ้นต่อหรือลงไปเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา follow buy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  ใช่ไหมครับ หาจังหวะเข้าตอนตอนกราฟย่อ แล้วเมื่อราคาเนี่ยโน้มตัวมาหาเส้นสีขาวนะครับ บน สองร้อยห้าสิบ ล่าง สองร้อยห้าสิบ ก็คือระยะห่าง ห้าร้อย จุดตรงนี้ เข้าโซน sideway เมื่อไหร่ order buy ของเราอ่ะควรระมัดระวัง คำว่าระมัดระวังคือต้องมีสัญญาณเตือนให้ครบ สาม ครั้ง ออเดอร์ buy ของเราเนี่ยถึงเขาเรียกว่าจะเป็นวิกฤต แต่เมื่อกราฟย่อลงมาเข้าโซน sideway ครับ เราก็คือเบรกแล้วก็พัก พักดูว่าลักษณะของกราฟเนี่ยเขาจะไปในทิศทางไหนจะลงเลยไหม หรือจะขึ้นต่อแบบนี้ ถ้าขึ้นต่อนะครับไม้ buy ของเราก็ follow ต่อ ไม้ buy ของเราก็ follow ต่อ และแสดงการยืนยันเนี่ยเมื่อเมื่อขึ้นไปต่อเสร็จนะครับ ก็มีการเบรกจากเส้น ห้าสิบ เส้น หนึ่งร้อย แล้วก็มาเจอกับเส้น สองร้อย นะครับ วิ่งเป็นโซน sideway พักหนึ่งเลยทีเดียว หลังจากนั้นครับสัญญาณเตือนเริ่มเข้ามาครับ ชมพูตัดเหลืองเมื่อไหร่ ชมพูตัดขาวเมื่อไหร่ และเหลืองตัดขาวเมื่อไหร่ สัญญาณฝั่ง sell ครบสัญญาณ ออเดอร์ที่คุณมีอยู่ฝั่ง buy ควรมีการแก้ไข แก้ไขในที่นี้คือ หนึ่ง ไม่ขัดก็ตัดหรือ hedging ตามกลยุทธ์นะครับ ตามกลยุทธ์ เมื่อกราฟวิ่งลงมาครับ จากการเปลี่ยนเทรนจากจุดนี้นะ แล้วก็วิ่งกลับมานะครับ วิ่งกลับมาลง วิ่งกลับ reverse กลับมาเป็นขาลง ก็ระยะประมาณ สองพัน กว่าจุด อันนี้คือคู่สกุลเงินนะครับ ของออสเตรเลีย กราฟก็มีการยกตัวครับ ยกตัวขึ้นไป แล้วก็มีการตัดกันเป็นเทรนขาขึ้น เห็นไหมครับ จุดเปลี่ยนในเทรนขาขึ้น เราเรียกว่า Golden Cross จุดเปลี่ยนจากเทรนขาขึ้นเป็นเทรนขาลง เราจะเรียกว่า Dead Cross Dead Cross ก็คือการเปลี่ยนเทรนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ การเปลี่ยนเทรนเห็นไหมครับ เขาก็จะใช้ระยะเวลาครับ หนึ่ง วัน สอง วัน สาม วัน สี่ วัน ห้า วัน หก วัน เนี่ยคือ หนึ่ง สัปดาห์ที่มีการย่อตัวลงมานะครับ เหมือนจะเปลี่ยนเทรนแต่ก็ยกตัวขึ้นไป แต่ยกตัวขึ้นไปไม่ได้เป็นการ confirm ว่าเขาจะขึ้นไหม เพราะถ้าเราเอาทฤษฎี Dow Theory มาคำนวณเห็นไหมครับ เขาก็จะเป็นการยกตัวขึ้นไปเพื่อทำ high แต่ไม่ได้สูงกว่า high เดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการในการเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้น ก็จะมีโอกาสขึ้นขึ้นได้ยาก จนกว่าเขาจะยกตัวแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่าน่าจะมีการยกตัวขึ้นไป แต่ว่าเขาตัดสินใจที่จะย่อลงไปเรื่อยๆ ลักษณะแบบนี้ครับเราเรียกว่าการนำเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ มาสังเกตจุด sideway ในการพักตัวของกราฟ และการวิ่งเป็นเทรนนะครับ จากเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย สาม เส้นก็คือชมพูเหลืองขาว ตัดกันครบเมื่อไหร่ และเส้น สาม เส้นวิ่งขนานกันแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็ลงมายาวเลย เป็นลักษณะของการเทรดตามเทรนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ตัว UnicornDashboard เขาก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการสกรีนเทรนนะครับ จากคลิปก่อนหน้าเราสกรีนเทรนเลือกเทรดตามเทรนแต่เมื่อมีสัญญาณการพักตัวครับ กราฟก็มีทางเลือกเช่นเดียวกันครับ ก็คือเลือกที่จะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงจากการพักตัว ขึ้นอยู่กับ volume ในการซื้อขาย ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของตลาด และขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่มีการนิยมนั้นๆด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปอีก trick หนึ่งนะครับที่ UnicornDashboard สามารถช่วยด้านได้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกันด้วยครับ
สำหรับใครที่สนใจติดตามโค้ชแจ็คกี้นะครับ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โค้ชแจ็คกี้เอฟเอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ ทางช่องทาง YouTube ครับ โค้ชแจ็คกี้เอฟเอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้ติดตามนะครับ ในลิงก์ต่างๆ ที่สามารถที่จะเข้าไปติดตามได้นะครับ ใน Facebook ครับ เทรด Forex ด้วยโปรแกรม UnicornDashboard by Coach Jacky นะครับ ก็ตามลิงก์นี้เลย สำหรับใครที่สนใจนะครับ เข้ามาพูดคุยกันที่ช่องทางของ Line Open Chat นะครับ สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง Line Open Chat ที่แสดงหน้าจอตรงนี้ได้เลยครับ โค้ชแจ็คกี้ เอฟ เอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ รหัสเข้าสู่ห้องกลุ่มของเราก็คือ Unicorn แปด นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ติดตามกันในคลิปต่อๆไปด้วยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ